สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราวของวันพีซกันต่อและเรื่องราวที่เราจะเจาะกันไปในวันนี้นะครับผมเราจะเจาะกันไปถึงประวัติของตัวละครที่หลายๆคนเนี่ยนะครับผมสงสัยแล้วก็มีปริศนากับตัวมันมานานเหลือเกินนะครับและในที่สุดสุดท้ายแล้ว มันก็ได้เปิดเผยมาแล้วครับว่าตัวละครนี้คือใครครับตัวละครที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ก็คือเคียวชิโร่นั่นเองครับผมโดยหลายๆคนเนี่ยก็คาดเดากันมาตลอดเลยว่ามันต้องเป็นเดนจิโร่แน่ๆเลย และผลปรากฏออกมาแล้วก็ถูกต้องนะครับ แต่ตัวละครนี้นะครับผมเป็นมากกว่านั้นอีกครับ ตัวละครนี้มีถึง สาม ตัวละครอยู่ในตัวเดียวกันครับ มี สาม ชื่อมี สาม บุคลิก ที่เรียกได้ว่าปะปนกันไปทำให้ทุกคนนะครับผมมัวแต่ตั้งข้อสงสัยว่าไอ้หมอนี่คือใครไอ้หมอนั่นคือใครสุดท้ายรวมกันกลายเป็นคนคนเดียวกันหมด โดยฉายาของเคียวชิโร่นะครับผมมีชื่ออยู่ถึง สาม อันประกอบไปด้วยเคียวชิโร่เดนจิโร่แล้วก็ไอหนุ่มตีสามนะครับ เรียกได้ว่ามากันครบจริงๆ และในวันนี้เราจะไปเริ่มฟังประวัติของเขาตั้งแต่เริ่มต้นกันเลยครับ ว่าการเดินทางของตัวละครนี้นั้นมันเริ่มที่ตรงไหนและมันอยู่ที่ตรงไหนกันแน่ในปัจจุบันของเรื่องวันพีซแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกันนะครับ เราจะขอโปรโมทรายการใหม่ของเรากันก่อน ในตอนนี้ผมได้ทำรายการใหม่ขึ้นมา มีชื่อว่า Mystery World เป็นรายการที่จะเป็นเรื่องปริศนาเรื่องราวลี้ลับ เรื่องราวน่าสนใจเกี่ยวกับอวกาศ หรือตำนานผีตำนานปีศาจต่างๆ เรื่องโบราณต่างๆ อะไรพวกนี้จะอยู่ในช่องนี้ทั้งหมดนะครับ หากท่านผู้ชมคนไหนชอบเนี่ยก็อย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยจะขอบคุณมากจริงๆ และทีนี้นะครับผมเรามาเจาะประวัติของเดนจิโร่กันดีกว่าว่ามันเริ่มตั้งแต่ตรงไหนทำไมเดนจิโร่ถึงกลายเป็นเคียวชิโร่ได้ ถึงกลายเป็นไอ้หนุ่มตีสามได้ เรื่องราวมันมีอยู่ว่าแรกเริ่มเดิมทีแล้วเนี่ยตัวของเดนจิโร่เป็นเด็กกำพร้าที่อาศัยอยู่ในเมืองหลวงครับ โดยการที่เขาจะเอาตัวรอดเนี่ยเขาก็ต้องหาทางที่จะต้มตุ๋นหาทางที่จะโกงชาวบ้านนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นเด็กที่ฉลาดแกมโกงแต่เด็กนะครับก็มักจะหาทางออกอุบายทำให้ตัวเขามักจะได้กำไรจากการซื้อของหรือแอบไปทำนู่นทำนี่ที่มันไม่ค่อยดีแต่มันก็จะเป็นสไตล์แบบเด็กๆครับไม่ใช่แบบอะไรที่มันร้ายแรงมากๆอะไรประมาณนี้ และมีอยู่วันหนึ่งเทพเจ้าภูเขานะครับหมูป่าสีขาวขนาดยักษ์ที่ตัวใหญ่เท่าเมืองเนี่ยได้เข้ามาบุกเมืองนะครับและในช่วงเวลานั้นเนี่ยตัวของเดนจิโร่ก็ได้อยู่ในเมืองด้วย โดยตัวของเขานะครับผมก็ได้พบว่าคินเนมอนเนี่ยขโมยลูกหมูป่ามา เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมนะครับผมแม่หมูป่าถึงต้องมาตามลูกกลับครับแต่ในระหว่างนั้นเนี่ยนะครับผมพวกเขาก็ได้เจอกับโคซุกิโอเด้งและโอเด้งนะครับผมก็ได้อาสาว่าเขานี่แหละครับจะเป็นคนปราบหมูป่าเอง จากนั้นนะครับผมโอเด้งก็ได้จัดการปราบหมูป่าได้อย่างที่พูดไว้นั่นแหละครับผมโอเด้งจัดการฟันทีหมูป่านี่ตัวขาดเลยครับเรียกได้ว่าทุกคนรอดมาได้เพราะว่าโอเด้งชัดๆเลยและหลังจากที่เดนจิโร่รอดมาได้ในตัวของเขาและคินเนมอนนะครับผมก็รู้สึกประทับใจในตัวของโอเด้งเป็นอย่างมาก ก็เลยจะขอติดตามโอเด้งไปเลยครับกลายเป็นบริวารรับใช้โอเด้งเป็นข้ารับใช้ไปเลยครับและหลังจากนั้นเนี่ยตัวของพวกเขาทั้งสองคนก็ได้ออกเดินทางไปพร้อมกับโอเด้งแล้วก็ได้รวบรวมสมาชิกเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม จากนั้นเนี่ยพอโอเด้งนะครับได้ปราบอาชูราโรจิเสร็จเขาก็ได้ขึ้นครองเป็นไดเมียวแห่งคุริส่วนตัวของเดนจิโร่เองนะครับก็ได้เป็นบริวารใกล้ชิดของโอเด้งแล้วก็ได้ฝึกฝนเรื่อยๆจนกลายเป็นซามูไรประจำตัวของโอเด้งไปแต่พอโอเด้งนะครับผมได้หนีออกทะเลไปเนี่ยนะครับเดนจิโร่เองนะครับไม่ได้เดินทางไปพร้อมกับโอเด้งด้วยทำให้พวกคนที่เหลือเนี่ยนะครับผมต้องช่วยโอเด้งที่ไม่อยู่ในการปกครองเมืองคุริไปนะครับแต่ปรากฏว่าโอโรจินะครับผมก็เริ่มแผนการของมันแล้วเพราะว่าโอเด้งไม่อยู่แล้วไงไม่มีเสี้ยนหนามแล้วครับโอโรจิได้เริ่มแผนการในการที่จะยึดครองประเทศวาโนะโดยโอโรจิได้ร่วมมือกับตระกูลของเขาเองอย่างคุโรซึมินะครับพวกคนที่เหลือเนี่ยในการสร้างแผนตบตาทุกคนและยึดอำนาจโชกุนมาได้พร้อมกับโอโรจิเองนั้นยังมีไคโดเป็นกำลังสำคัญที่คอย backup ให้กับตัวเองอยู่ทำให้ประเทศวาโนะตกอยู่ในการครอบครองของโอโรจิได้อย่างง่ายดายครับหลังจากนั้นเวลาก็ได้ผ่านล่วงเลยไปนะครับผมเรียกได้ว่าในตอนนี้พอโอเด้งได้กลับมาถึงวาโนะเท่านั้นแหละเขาก็ได้รู้เลยว่าโอโรจินะครับได้ทำระยำตำบอลกับวาโนะเอาไว้มากมายรวมไปถึงสร้างบาดแผลให้กับโทคิเมียสุดที่รักของโอเด้งด้วยนะครับผมทำให้โอเด้งโมโหมากๆเลยจะบุกไปที่ปราสาทของโอโรจินะครับและปรากฏว่าพอบุกไปที่ปราสาทของโอโรจิเนี่ยก็ได้ทำการตกลงกับโอโรจิแทนเพราะว่าโอเด้งไม่สามารถจัดการโอโรจิได้และโอโรจิเองก็จับตัวประกันเอาไว้หากโอเด้งไม่ยอมและยืนยันจะสู้เนี่ยพวกเขาก็จะฆ่าตัวประกันนะครับผมเรียกได้ว่าโอเด้งก็ไม่มีทางเลือกมากนะครับสุดท้ายก็ต้องยอมจำนนต่อโอโรจิแล้วก็ต้องออกมาเต้นแรงเต้นกาทำให้ชาวบ้านเนี่ยคิดว่าโอเด้งบ้าไปครับเวลาเนี่ยก็ได้ผ่านไปห้าปีนะครับผมเรียกได้ว่าทุกอย่างนั้นตกอยู่ในเงื้อมือของโอโรจิเลยโอโรจิได้หลอกโอเด้งได้สำเร็จนะครับผมโดยข้อตกลงที่พวกเขาทำเนี่ยนอกจากจะให้โอเด้งมาเต้นทำให้ชาวบ้านคิดว่าโอเด้งบ้าแล้วเนี่ยยังมีข้อตกลงอีกนะครับผมว่าโอเด้งเนี่ยสัญญากับโอโรจิไว้ว่าถ้าโอเด้งจะยอมเต้นยอมทุกอย่างแล้วเนี่ยสุดท้ายโอโรจิเมื่อสร้างเรือสร้างอะไรเสร็จจะต้องออกไปจากวาโนะแต่หารู้ไม่เลยว่าจริงๆแล้วไอ้คำพูดทั้งหมดของโอโรจินั้นมันเป็นเพียงคำโกหกเท่านั้นห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยมันยื้อเวลาเอาไว้เพื่อถ่วงเวลาเท่านั้นและฟางเส้นสุดท้ายนะครับก็ได้ขาดลงในตอนที่ภรรยาของเฮียวโกโร่นั้นได้ถูกฆ่าตายครับทำให้พวกของโอเด้งเนี่ยได้ร่วมมือกับซามูไรของเขาทุกคนที่จะรู้จักกันในนามของเก้าปอกดาบแดงนะครับบุกเข้าไปจัดการกับไคโดเลยครับผมแต่ดูเหมือนว่าไคโดจะรู้ทันอยู่แล้วครับก็เลยเตรียมทัพรอไว้และทำให้เกิดการต่อสู้ครั้งใหญ่ขึ้นในการต่อสู้ครั้งนี้โอเด้งเกือบจะเอาชนะได้นะครับแต่สุดท้ายแล้วโอเด้งก็ได้พลาดท่าเพราะถูกกลลวงของยายแก่ฮิกุราชิปลอมตัวเป็นโมโมโนสึเกะมานะครับทำให้โอเด้งพลาดท่าลงและถูกจัดการและจากนั้นทุกคนก็ถูกจับไว้ต้องโทษประหารครับแต่พอวันประหารมาถึงเนี่ยนะครับผมโอเด้งก็ได้ช่วยทุกคนเอาไว้โดยการยอมโดนต้มคนเดียวครับแล้วก็จะแบกทุกคนเอาไว้ให้ครบหนึ่งชั่วโมงทำสัญญากับไคโดและโอโรจิเอาไว้ว่าหากอยู่รอดได้หนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะปล่อยทุกคนไป แต่มันก็เป็นคำสัญญาโกหกอีกแล้วครับผมสุดท้ายแล้วไคโดก็ไม่ได้ทำตามสัญญาโอเด้งนะครับก็เลยสั่งให้ทุกคนวิ่งหนีไปและตัวของเขาก็ถูกประหารลงทางเดนจิโร่เนี่ยนะครับผมก็ได้วิ่งหนีไปกับทุกคนนั่นแหละครับแต่ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วปราสาทเนี่ยนะครับผมก็ได้ถูกทำลายโดยไคโดที่บุกมาถล่มอีกแล้วครับทำให้สุดท้ายแล้วโทคินะครับผมได้ส่งทุกคนไปในอนาคตโดยทุกคนที่พูดถึงนี้ประกอบไปด้วยคิเนมอนคันจูโร่ไลโซคิคุแล้วก็โมโมโนสึเกะส่วนพวกที่เหลือนะครับยังอยู่ในวาโนะและกลายเป็นว่าตัวของเดนจิโร่เนี่ยก็ได้ไปหมกตัวอยู่ในศาลเจ้าครับหลังจากเหตุการณ์นี้จบลงและพอเขาออกมาจากศาลเจ้าเนี่ยเขาก็ได้มีรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไปกลายเป็นว่าเขานะครับผมมีรูปลักษณ์ที่ต่างจากเดิมเป็นคนละคนไปเลยครับและเขานะครับผมก็ได้ปลอมตัวเองกลายเป็นเคียวชิโร่แล้วก็เข้าไปอยู่กับโอโรจิกลายเป็นหัวหน้ามาเฟียของโอโรจินะครับผมเป็นหัวหน้ายากูซ่าไปแต่แม้ว่าเขาจะเข้าพวกกับโอโรจิเนี่ยมันเป็นเพียงแผนลวงเท่านั้นครับเพราะว่าตัวของเดนจิโร่เองก็ไม่ได้คิดที่จะทรยศโอเด้งนะครับแต่ตัวของเขาจะเป็นต้องปลอมตัวเอาไว้และรอจังหวะที่สำคัญโดยเดนจิโร่เนี่ยนะครับผมพอเปลี่ยนเป็นเคียวชิโร่แล้วก็ได้เจอกับฮิโยริลูกสาวของโอเด้งที่ไม่ได้ไปอนาคตกับโมโมโนสึเกะด้วยในตอนเด็กๆเนี่ยตัวของฮิโยริถูกเลี้ยงโดยกับปะคาวามัสึนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้แยกทางกันแล้วก็มาเจอกับเคียวชิโร่นี่แหละครับเคียวชิโร่ก็เลยอาสารับเลี้ยงต่อโดยตั้งชื่อใหม่ให้กับฮิโยริว่าโคมุราสกิครับผมโดยเขาก็ได้กำชับนะครับผมว่าให้ตัวของฮิโยริเนี่ยปิดบังตัวตนเอาไว้จนกว่าเวลาจะมาถึงและจากนั้นนะครับผมเคียวชิโร่ก็เป็นคนเลี้ยงดูมาตลอดครับเมื่อเวลาได้ผ่านไปเนี่ยตัวของโคมุราสกิหรือว่าฮิโยริก็ได้เติบใหญ่ขึ้นและกลายเป็นว่าเธอเป็นคนสวยมากๆนะครับผมจนเธอได้ตำแหน่งโออิรันผู้หญิงที่สวยที่สุดไปนะครับโอโรจินะครับผมก็ชอบเธอมากๆแต่ความสัมพันธ์ก็ต้องแตกหักนะครับผมเพราะว่าฮิโยริเนี่ยครับได้ไปตบหน้าโชกุนแล้วไม่ยอมขอโทษให้ทำให้โชกุนนั้นโมโหมากๆเคียวชิโร่นะครับผมต้องเข้ามาหยุดสถานการณ์นี้ไว้โดยการทำทีเป็นการฆ่าฮิโยริไปครับผมแต่แท้จริงแล้วไม่ได้ฆ่านะครับแล้วก็จัดฉากทุกอย่างขึ้นมาให้เหมือนว่าฮิโยริเนี่ยได้ตายไปแล้วครับคนในเมืองนะครับผมก็เชื่อกันใหญ่เลยว่าโคมุราสกิเนี่ยได้ตายไปแล้วแต่จริงๆแล้วหนีรอดมาได้นะครับผมและสุดท้ายตัวของฮิโยริก็ได้ไปเจอกับโซโลในขณะนี้นะครับผมตัวของเคียวชิโร่เองนะครับก็ยังคงอยู่ในเมืองหลวงและทำงานเป็นหัวหน้ายากูซ่าให้กับโอโรจินะครับเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในมือขวาของโอโรจิเลยก็ว่าได้แต่นอกจากนี้นะครับผมแม้ว่าเขาจะอยู่ในข้างคนเลวเนี่ยแต่จริงๆแล้วเป็นคนดีเขาก็ยังพยายามทำดีมาโดยตลอดนะครับผมเพราะว่าตัวของเคียวชิโร่เองนั้นก็ได้รับฉายาว่าจอมสับพงกนะครับเพราะว่าเขามักจะนั่งหลับสับพงกตลอดเวลาและสาเหตุที่เขานั่งสับพงกเนี่ยนะครับผมก็เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยนะครับเขาจะใช้เวลาในการที่ไปแจกเงินให้กับชาวบ้านนะครับผมเขาเลยได้ฉายาว่าเจ้าหนุ่มตีสามมา เขาไปปล้นเงินจากคนรวยที่มักจะเกี่ยวข้องกับโอโรจินะครับผมแล้วจากนั้นก็เอามาแจกจ่ายให้กับคนจนเรียกได้ว่าเป็นการทำดีทางอ้อมนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเขาก็ยังพยายามทำดีอยู่และในตอนแรกๆเนี่ยนะครับผมที่คนคิดว่าสุดท้ายแล้วโซโลจะต้องมาเจอกับเคียวชิโร่เนี่ยทุกอย่างอาจจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับผมเพราะว่าสุดท้ายแล้วทั้งสองคนนี้อาจจะกลับกลายเป็นว่าได้ร่วมมือกันกลายเป็นโซโลกับเคียวชิโร่นะครับผมร่วมมือกันจัดการกับคิงแห่งเพลิงไหม้ก็เป็นไปได้ครับและนี่นะครับผมก็เป็นเรื่องราวของเคียวชิโร่ทั้งหมดที่มันถูกเปิดเผยมาในตอนนี้เรียกได้ว่าย้อนไทม์ไลน์กันแบบจัดเต็มเลยนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดกับผมคงต้องขออภัยด้วยในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับผมคงต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ให้เราเช่นเคยสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนไว้เจอกันในคลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับสวัสดีครับยังไงก็ขอฝากช่อง Mystery World ไว้ด้วยนะฝากลองไปดูทีถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็ไม่เป็นไรนะครับผมยังไงก็ขอโอกาสให้ท่านผู้ชมนะครับลองเปิดใจกับช่องเล็กๆช่องใหม่ของผมก็แล้วกันครับในวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ